สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้แอดกขิมาตามแนวทางของอาจารย์สิงห์กันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะ วันวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกหก ก็เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกัน โอ้
กินก็สวยแล้วบ่อาจารย์
ยั่งเลย
อืม
แต่ผมต้องนู่นแต่ผมดีนี่
อ่ะพี่น้องถ่าแป๊บหนึ่งได้อ
เออ มาเดี๋ยวละ
แล้ว
มันเฮ็ดไว้แล้วล่ะมันได้ได้รับไปคุณนี่สิ
ครับผม อืม เอาครับพี่น้องซี่นะครับ มาตามต่องวดกันนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วหันกะเขาตะเล็กวิ่งนะครับ
เลขวิ่งเข่าอันบ่ครับ
เจ็ดแปดครับเข้าแปด
เขาที่แปดนะครับ
โอ้เข่าที่แปด
แต่ว่าศูนย์นั่นก็ ศูนย์นั่นก็ลักแปดกับเด่นหนึ่งสอง
ครับผม
ก็มาทำกันทั้งสองเลย
โอ้
เด่นมาน้ำกันหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งโอ้
เด่นอยู่มุมแก่นะ
ครับผม
เลขแปดงวดนี้ก็ ห้ากับหกเฮ้ยเจนบอท้ายท้ายแปดนะ
งวดนี้หากับหก
เออตัวนี้ปีกายเบิดปีพิษที่เดียวนึง
ครับผม
เดี๋ยวผมสี่ผมว่าท่านจะเข้าใจ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ออกสี่เจ็ดออกเจ็ดสี่แปดบริสี่เจ็ดแปด เจ็ดสี่เออสี่เจ็ดแปดเนาะ
ครับ
สี่เจ็ดแปดเนี่ยนับสองตัวมึงมาเล่น
หนึ่งกับสองมานำกันต้น
มากัน งวดนี้ท้ายสอง
หนึ่งหนึ่งกับสองมานำกัน
ท้ายท้ายสองอันนี้ห้าหกนี่งวดนี้
งวดนี้ท้ายสองห้าหกหนึ่ง
บอ
โอ้
งวดนี้หาเรียนห้ากับหก
ห้าห้ากับหก
ห้ากับหก
เออมันออกมันออกเข้าเพิ่งท้ายสองเด้
ครับผม
งวดก่อนเข้าเพิ่งท้ายแปด
ครับท้ายแปด
ครับ
ท้ายแปดระวังระวังหนึ่งกับสองมาสิบหน่วย
ครับผม
มามาเบิดงวดนี้ท้ายท้ายสองกันบ่เมื่อกี้นี่หนึ่งสองกันบ่
ครับหนึ่งสอง
หนึ่งสองนี่เบิ้งตัวนี้นี่
ห้ากับหก
ครับผม
ห้ากับหกอืมตัวเลขตัวนี้ยังเขาคือเก่าอยู่ เลขตัวนี้เขาตรงๆเลยตัวเลขกันประจำวันตัวยืนก็เขา
ครับผม ครับ
เรียกวันเรียกวันอาทิตย์เรียกวันเสาร์นี่เขาสิบสองเลย
อืมเนี่ย
ครับผม
งวดนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์มีสี่มีหกมีสอง
เออ เออมีสี่มีหกมีสองตัวนี้ก็มีมีห้ามีหกนี่มันซุปมันส้นที่หกเหรอ
มีหามีหก กับชนที่หกอ่ะมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องที่
นะ เออ
นะครับ
อ่าบ่หลายคู่ดอกงวดนี้ก็เลย วิ่งบนหนึ่งสองห้า แต่ฟันไปที่หนึ่ง มักแห้งตัวนี้สอบพิเศษ หลักสิบมักหาเด้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง
อันนี้คือนี่เป็น เป็นบนนะครับบน
เออบนนะครับ
นะครับบน
ลักลอยเข่าเมื่อกี้นี่
กับอาจารย์ฟันให้อ่าเลขวิ่งกันนะครับ
ครับ
อันสีแดงเน้นที่หนึ่งบ่ครับเนี่ย
ครับ
วิ่งหนึ่งครับ
โอ้วิ่งวิ่งหนึ่งเน้นที่หนึ่ง
วิ่งหนึ่ง งวดนี้วิ่งหนึ่ง
หนึ่งสองห้านี่ผมจับไปที่หนึ่งเลย
วิ่งหนึ่ง
ครับ
แต่เซียนวิ่งเอาไปวิ่งหนึ่งหนึ่งลองห้าเด้อ
ครับผม
โอ้หนึ่งรองห้า
หนึ่งร่องหา
แต่ตัวนี้ไม่เป็นครูมันซื้อจะจับตัวได้ออกตัวนั้นนะบ่เหลือ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้ก็หกแปดศูนย์สองหลักร้อย
ครับหลักร้อยหลักร้อยหกแปดศูนย์สอง
เออเมื่อกี้นี่ก็เขาหลักร้อยอยู่
นะครับ วันนี้อาจารย์
อืมหลักร้อยครับ
อาจารย์สิงห์ฟันให้ที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเน้นที่ห้าหนึ่งหลักร้อยก็มีหกมีแปดมีศูนย์มีสองนะครับพี่น้อง
หลักร้อยหลักร้อยหก
เอฟ ซี อ่ะก็มี
ตัวนี้ดับเด้อดับดับดับสิบบน
กับ ดับหลักสิบบนคือแปดกับสอง
แปดกับสอง
หลักสิบหลักหน่วยมาได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ดับสี่กับหกหลักสิบ
ครับงวดกี้หลักสี่กับหกหลักสิบ
ดับสิบบนสี่กับหก
ครับผม
โอ้ดับบนสี่กับหก
มันมาหนึ่งเด้
มาหนึ่งโอ้ครับผมดับอยู่เนาะ
อืม ดูงวดนี้ดับแปดกับสอง
ดับอยู่ ครับผมเพราะว่าสี่กับหกเนาะออกล่างนะครับผม
อืม
เออแต่ผมดับสิบบนนะ
จะดับดับบนนะครับอ่ะ
ดับสิบบน
โอ้ดับสิบบน
ดับอยู่นะครับดับอยู่
เออ เออดับอยู่
โอ้
นะครับงวดนี้งวดนี้แปดกับสอง
บ่มาสิบบน
สิบบน
มาหน่วยมา
มาได้หลักหน่วย
หลักร้อยได้
หลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้บนนะครับ
เออบนมีเม็ดเดียวเด้อ
กับเม็ดเดียวนะครับ
แต่ว่าอันนี้สุดเต็มบ่นี่
ชุดเต็มของผมสามตัว
ชุดเตรียมห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง
ต่อฟันไปที่หาหนึ่งนี่แหละ
อืมหาหนึ่ง
ฟันไปที่ห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง
เม็ดเดียว
เอฟ ซี
โอ้คือคือลายงามแท้
ได้งามมาก
ไล่งอไล่งอนิ่มเนาะเอาแคปหน้าจอนะเออดับสิบบนเมื่อกี้นี่สี่กับหกดับอยู่มาหนึ่งครับ
อ่ะ ครับผม ครับผม
วันนี้ดับแปดกับสองสิบบน
ครับผมสิบบนนะครับ
เออ
อืม
โอเค
แต่ว่าก่อนที่ลงทุนก็ให้คิดเบิ่งแปดกับสอง
เออ เออ
เฉพาะบนเนาะ
แต่พอบนครับ
กับพอบน
อืม
อืมฮะ
นะครับ เอางวดนี้ล่างนะครับล่าง
เมื่อกี้นี่ก็เมื่อวานนี้ให้วิ่งเก้ากับศูนย์
ครับผม
เออ
งวดนี้วิ่งเก้ากับศูนย์
ฟันไปที่เก้า
ครับผม
เก้าห้าเก้าแปด
ครับ
แปดห้า
แปดห้า
เน้นที่
เก้าแปดเม็ดเดียว
เก้าแปดเม็ดเดียวนะครับ
เก้าแปด
อืม
เตรียมสูตรสามหางสามคูเก้าห้าเก้าแปดแปดห้า
ครับ
เน้นที่เก้าแปดเด่นที่เก้าเลขวิ่งนะครับเก้ากับศูนย์นะครับเนาะอาจารย์เนาะ
เก้าแปด ครับผม ครับผม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับงวดนี้นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้ต่องวดกันนะครับเลขดับของอาจารย์สิงห์เอาอยู่นะครับงวดที่แล้ว
เอาบาดนี้
ครับ
บนนะครับงวดนี้ก็ดับแปดกับสองบนหลักสิบ
กับสอง เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่สี่กับหก
งวดที่แล้วสี่กับหก
สี่กับหก
เออ
หลักสิบบนไม่มานะครับ
เออ
ที่อีดีพี่น้องดับอยู่นะครับงวดนี้
ครับผม
อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเอาทั้งนั้นทั้งนี้ก็ได้มาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี กันนะครับขอรบกวนอาจารย์สิงห์กันซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
อ่าแคปหน้าจอเลยครับ
คือขอบคุณขอบคุณเรื่อง
ครับ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอ
แท้ว่าสิได้ออกจอนำนี่น้ำคน
เอาเอามามาเอา
ว้าวว้าว อ้าวกำลังขี่มา
เอาพี่น้องให้สังเกตเด้อ
เม็ดเดียว
เลขไอ้น้องบ่ เลขไอ้น้องมาสามงวดติดแล้ว
เออ
เออ
อ่าให้สังเกต
ไอ้น้องเนี่ย
อ่าเอากันหนึ่งสองไอ้กับน้องบ่
เออ
หกเจ็ดไอ้กับน้องบ่
วันนี้เรียก
เจ็ดแปดไอ้กับน้องบ่บาดนี่
เรียกเสี่ยวกับหมอสิมันบ่นี่
ฮะ
เรียก
มันนี่เป็ดเก้าบ่
บาดนี้บาดนี้มันขี้เก้าแปดแปดเก้านี่แล้ว
เออ แมนแมนความเจ้า
เอา
เอาครับพี่น้องที่แคปหน้าจอกันไว้นะครับแคปหน้าจอกันไว้
อ่า ยางละคู่ครับบนหาหนึ่งล่างเก้า
ครับ
อืม
แปด
เอางวดนี้อาจารย์ อาจารย์สิงห์มั่นใจนะครับงวดนี้
ยางละคู่ครับทุนหน่อย
ครับ ฟันให้บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว นะครับน้อยคู่
สำ สำหรับผู้ทุนหน่อย
สำหรับคนทุนน้อยก็เรียนได้พี่น้องลอตเตอรี่คนละใบนะครับเนาะคนละใบสองใบกันล่วงหน้ากันเอาขอบคุณครั้งที่สอง
ผู้ทุนหน่อย <laughs>
เอารบกวนอาจารย์ละ
อ่าอ่า
อาจารย์ทำงานกันนะครับผม
โอ้เอาแขกเพิ่นมาถ่าแล้วขอบคุณครับ
ลูกค้ามาก
รอ
เอานี่
ผมขอบคุณ
รอครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ
ฮะ
อ้าว
เป็นได้มักก็ได้ตัวนี้
นะครับ
มักตัวใดงวดนี้
โอ้ยว่าเพื่อนมัก
ระวัง
ผมมักหาครับผม
มักหา
โอ้มักหา
มักหา เพราะว่าเรียก
มันก็มีแปดหาของอาจารย์เขาเลย
เอามันคือเขาครับของอาจารย์แท้มักหาแหม
จังว่าแหละครับ มักหา
ก็หา
ครับ
หาหนึ่งแหม
มันมีแต่หาซะอยู่นี่
ก็หาหนึ่งพร้อมมาดิ
หาหนึ่งแหม
ครับแม่น
เน้น
หาหนึ่งก็มักหางวดนี่แหละครับคันเล่นก็เล่นผมก็
ครับ
อืม
สิเล่นหา
เรียนหาขยัน
โอ้กี่แลนหา
ครับเล่นหาเพราะว่าก็เคยเฮ็ดเฮ็ดเรียกอยู่
อืม ครับ
อืม
เคยเฮ็ดแต่เรียกหุ้นพุ่นล่ะสมัยอยู่อุดรยังบ่ย้ายมาอยู่
เคยเฮ็ดแต่เลขหุ้น
ครับ
กูมือยังเฮ็ดเลขไทยอยู่บ่
คู่มือเนี่ยก็เฮ็ดอยู่ครับ
เฮ็ดแล้วซื้อเองพร้อม
วันนี้เฮ็ดเรียกมีแต่ให้แฟนแฟนซื้อ
บ่
อืม
แฟนซื้อ
ครับ
แม่นคันให้แฟนซื้อซื้อ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองซื้อเอง
วันนี้ได้ได้หา
ครับเฮ็ดให้ซื้อ เน้นหาครับทั้งหมดนี่นะ
โอ้ ครับชนกับอาจารย์สิงห์และพี่น้องที่ครับผมอ่ะ
โอ้งวดนี้ได้งวดนี้ได้หาแม่นบ่
ครับได้หา
บนแม่นบ่คือว่าสิวิ่งบนอย่างเดียว
นี่ครับอาจารย์สิงห์ทำงานกัน
ปกติเรียกมันมันอาจสิมาบนล่างก็ได้
พี่น้องครับ
โอ
ครับ
ผม
ค้รับสิมาบนล่างก็ได้
อ่า ที่ท้ายคลิปนี้ครับพี่น้องที่
โอ้เป็นบนล่างก็ได้แต่ว่าหันมักหา
ครับ มักหา
กดแชร์ช่อง
เพราะว่าเคยเฮ็ดมันก็เข้ามาตลอด
เข่าครับผม
อืม
บางอันก็เข่าสองติดสองเนี่ยครับ
โอ้มื้อนึงติดสอง
ครับติดสองเพราะว่ามันได้เอ่อสองสองแล้วก็ สี่สองว่าหัน
โอ้คันมันจับคู่งวดนี้ได้บัดนี้เอาเอาหยังมาติดหาหาหนึ่งของอาจารย์นี่บ่
คันแม่น คันแม่นก็มักหาหนึ่งของอาจารย์
โอ้เข้ากัน
เรียกผมก็ได้หนึ่งอยู่
โอ้เข้ากันตรงกัน
ครับ มันมีหาหากับหนึ่งหาของผมนะครับ
อืม
โอ้เบิ้ลหาหานี่
หาหากับหนึ่งหาว่าซั่น
ครับ หาหากับหนึ่งหา
ตรงกันกับของอาจารย์นั่น
ครับตรงกับเรียกอาจารย์สิงห์เพิ่น
โอ้ยบาดนี้ไปบ่รอดแล้วงวดนี้บักหาเนาะ
พอดี ครับบ่พื้น
คิดว่า
คิดว่าน่าจะแม่เรียกเป่ากับห้าห้าผมน่ะ
โอ้คันแม่นเลขเป่าก็หาหา
ครับไอ้ว่าไม่มีมีหาทิศนะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับครับขอบคุณหลายครับ
โอ้ขอบคุณหลายที่แบ่งปันแนวทางขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน
ครับผม ครับผม
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม